สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับ ซ่อมงาน microgrid นะครับ 1,300 วัตต์นะครับน่าจะ เรียกว่า grid tie แหละ microgrid น่าจะเล็กกว่านี้สักนิดนึงนะครับโอเค ก็นะครับอาการที่มาก็คืออาการยอดฮิตนะครับ IGBT ช็อตนะครับ output ไม่ทำงาน นะครับแต่ชุด converter ทำงานปกตินะครับ ตอนนี้ก็ run ได้นะครับ run ได้ปกตินี่กระแส output 1.8 แอมป์นะครับ ดูกระแส input ตอนนี้ไปที่ 10 แอมป์แล้วที่ 43 โวลต์นะครับ นี่นะครับก็กำลังไต่ระดับกระแสขึ้นเรื่อยๆนะครับ grid tie จะเริ่ม จะ boost กระแสขึ้นทีละน้อยนะครับจนกว่าจะถึงจุดจุดหนึ่งนะครับนี่ขึ้นไป 2 แอมป์พัดลมเริ่มทำงานนะครับ2 แอมป์ก็ราวๆ400 กว่านะครับ นี่ ก็ เอา 210 กว่านี้คูณ 2 นะครับกดตายตัวนะครับ power เท่ากับE คูณ I นะครับผมก็คูณกันไปก็เป็น200 400 กว่าวัตต์นะครับตอนนี้กำลัง test run อยู่นี่ ตรงนี้ผม limit ไว้ที่ 12 แอมป์นะครับตอนนี้กินไปถึง 12 แอมป์แล้วนะครับแรงดันก็จะ drop ลงมานะครับ โอเคนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับตัวนี้เนาะ โอเค